แผนชีวิต คือการเขียนแผนว่าวันนี้ในแต่ละชั่วโมงเราจะทำอะไรบ้าง แล้วนำความสำเร็จมาปลื้ม ประโยชน์คือ 1. ลดความฟุ้งซ่าน ความกังวล เพราะเราจะเห็นแผนชีวิตในวันนี้ว่าเราจะทำอะไร เอาความกังวลที่จะทำสิ่งต่างๆในหัวออกมาใส่ไว้ในกระดาษหรือในมือถือแทน แล้วแต่ว่าสะดวกว่าใครจะจดบันทึกใส่อะไร 2. งานที่ทำสำเร็จแล้วให้นำมาปลื้มชุ่มฉ่ำใจ เพิ่มเติมกำลังใจ เพราะโดยปกติคนเรามักจะมองงานเป็นภาระ แต่แผนชีวิตของบ้านแดนพุทธเมื่อทำงานเสร็จเราจะปลื้มว่าเป็นความสำเร็จ เป็นการฝึกโปรแกรมจิตทางบวก วิธีทำคือ เขียนบันทึกว่าใน1วันแต่ละชั่วโมงเราจะทำอะไร ทั้งตารางงานทางโลกและทางธรรม ที่เป็น4ท่า5กิจกรรม3เงื่อนไข3พลัง เช่น ตารางตี 4ถึง 6:30 น.ปฏิบัติ4ท่า และชั่วโมงต่อๆมาในระหว่างวันแต่ละชั่วโมงเราจะทำอะไรบ้าง หลักการเขียนคือ 1. เขียนบนหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยเราจะรู้ว่ากำลังเราใน1วันจะทำงานได้กี่ชิ้น ก็จะเขียนเท่านั้น เพราะหากเราเขียนเกินจะมีโลภะ สุดท้ายพอทำไม่ทันก็จะเครียดแล้วไม่มีพลังใจ 2. งานที่ทำสำเร็จนำมาชุ่มฉ่ำใจ หากมีงานแทรกก็นับว่างานแทรกคืองานที่สำเร็จเช่นกัน 3. ในส่วนงานที่ไม่เสร็จก็ยกยอดไปเป็นพรุ่งนี้หรือวันอื่นแทน โดยเราจะไม่นำมากังวล เพราะจะทำให้หมดกำลังใจ โดยเราเน้นอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ตัวอย่างเช่น วันนี้เราตั้งใจจะทำงาน10อย่าง แต่จริงๆเรารู้ว่ากำลังของเราทำได้เพียง6อย่าง เราก็จะลงแผนชีวิตวันนี้ว่าทำงาน6ชิ้นนี้ ส่วนงานอีก4งานที่อยากจะทำก็ลงแผนชีวิตของวันอื่นแทน แต่หากวันนี้มีงานแทรกขึ้นมาแล้ว เราทำได้เพียง5อย่างจาก6อย่าง เราก็จะนำงาน5อย่างที่สำเร็จมาบวกกับงานแทรก แล้วปลื้มว่าเราทำสำเร็จแล้ว ส่วนอีก1งานอย่างที่ไม่เสร็จ เราก็จะไม่เก็บมากังวล ให้เราย้ายงานนี้ไปวันถัดไป และเราจะปลื้มกับเฉพาะหน้า คืองานที่สำเร็จแล้ววันนี้เท่านั้น จะไม่กังวลกับอนาคต การปลื้มกับความสำเร็จ เราสามารถปลื้มได้กับทุกๆเรื่อง เช่น วันนี้เราได้รดน้ำต้นไม้ เห็นดอกไม้ ออกมาสวยงามเราก็ปลื้ม เราล้างรถ เราเห็นรถสะอาดเราก็ปลื้ม ลูกชมว่าเราทำอาหารอร่อย เราก็ปลื้ม ขายของได้ตามเป้าหมาย เราก็ปลื้ม ลูกค้าชมว่าเราดูแลดี เราก็ปลื้ม เป็นต้น
ตัวอย่างแผนชีวิตสำหรับคนทำงาน ลงทั้งตาราง 4 ท่า 5 กิจกรรม 3 เงื่อนไข 3 พลัง และกิจวัตรของเราลงไปด้วย เช่น ตื่นมาตี 3:30 ลงตารางว่านั่งสมาธิคลาสสิกตื่นนอน 5 นาที ตี 4 ถึง 6 โมงครึ่ง ลงตารางว่าปฏิบัติสมาธิ 4 ท่า 7 โมงออกเดินทางไปทำงาน 8 โมงถึงที่ทำงานก่อนลงจากรถนั่งสมาธิคลาสสิกรอบเช้า ก่อนลงจากรถสามารถนั่งห้อยขาได้แต่หลังไม่พิงพนัก แล้วต่อด้วย 3 พลัง จะทำให้จัดตารางได้ง่ายขึ้น และชาร์จแบตเพิ่มพลังก่อนเริ่มงาน ระหว่างวันก็ลงตารางว่าช่วงเวลาไหนที่จะทำงานอะไรติดต่อลูกค้าท่านไหนบ้าง หากยิ่งเราลงรายละเอียดได้ดี จะทำให้ท้ายวันเราสามารถนำงานสำเร็จนี้มาปลื้มได้ง่ายขึ้น รวมถึงใส่ตารางสมาธิคลาสสิกรอบสายรอบบ่ายไปด้วย และหลังจากเลิกงานก่อนกลับบ้านสามารถนั่งสมาธิคลาสสิกรอบเย็นได้อีกรอบ และอาจจะต่อด้วยระลึกชาติเป็นต้น คำแนะนำ 1. การจัดกิจกรรมเป็นคู่จะทำให้เราจัดตารางได้ง่ายขึ้น 2. สามารถลงเวลากำหนดชัดเจนว่ากี่โมง หรือจะลงเวลาเป็นก่อนอาหารมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็น และช่วงรอบบ่ายอีกรอบก็ได้ตามสะดวกนะคะ ตัวอย่างแผนชีวิตสำหรับแม่บ้านหรือวัยเกษียณ ลงทั้งตารางการบ้าน 90 วัน 4 ท่า 5 กิจกรรม 3 เงื่อนไข 3 พลัง และกิจกรรมในบ้านก็ลงด้วย เช่น ให้อาหารสัตว์เลี้ยง ทำงานบ้าน รดน้ำต้นไม้ จ่ายตลาด ทำอาหาร ดูแลคุณแม่ ไปรับลูกที่โรงเรียน เข้าคอบ้านแดนพุทธฟังช่วงบ่ายโมง โดยสุดท้ายหมดวัน เราจะนำความสำเร็จแบบกระดึบกระดึบมาปลื้ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เช่น เมื่อเช้าเรารดน้ำต้นไม้ แล้วเห็นต้นไม้ออกดอกสวยงาม เราก็ปลื้มที่เราได้หมั่นดูแลต้นไม้จนออกดอกสวยงาม เราได้ทำอาหารให้คุณแม่ทาน แล้วคุณแม่ชมว่าอร่อย เราก็ปลื้มที่เราเป็นลูกที่ดี ได้ดูแลคุณแม่ในทุกๆวันให้ท่านมีความสุข เราก้าวข้ามในการตื่นตีสี่มาปฏิบัติธรรมจนครบ และทำ5กิจกรรม3เงื่อนไข3พลังครบ เราก็ปลื้มที่เรามีวินัยก้าวข้ามกิเลสและเสียงในหัว จนทำการบ้านได้ครบ เพื่อฝึกภาวนาในทุกๆวัน มั่นใจว่าจะมีสวรรค์เป็นที่พึ่ง เราก็ปลื้ม การปลื้มสิ่งเหล่านี้ทุกวัน จะฝึกฝนให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิต และฝึกให้เรามีจิตอ่อนควรแก่งานนะคะ